อริยสัจสี่ พุทธธรรมที่เป็นหัวใจที่สุด สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบด้วยพระปัญญาญาณก็คือ อริยสัจสี่ หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ประการแรกคือ ทุกข์ พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ ไม่อาจยึดถือได้แน่นอน เกิดแล้วต้องแก่ แก่แล้วต้องเจ็บ เจ็บแล้วต้องตาย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ต้องพบกับสิ่งที่ไม่ชอบ ต้องไขว่คว้าแต่ไม่ได้ดังใจ แม้ร่างกายและจิตใจที่เรายึดว่าเป็นของเรา ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงและความบีบคั้น นี่แหละเรียกว่าทุกข์ ประการที่สองคือ สมุทัย เมื่อมีทุกข์ก็ต้องมีเหตุ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า รากเหง้าของทุกข์นั้นคือตัณหา ความอยาก ความกระหาย ความทะยานอยากไม่สิ้นสุด อยากให้เป็น ไม่อยากให้เป็น อยากเสพ อยากยึด ซึ่งความอยากนี้เอง เป็นไฟที่เผาผลาญใจ และผลักดันให้เราวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ